ครับ เอามาแล้วก็ล้างมือซะก่อนเด้อ เพิ่นเจลเพิ่นตั้งไว้ให้ดีนะครับ วัดอุณหภูมิพร้อม เอามาใกล้ๆ พี่ใกล้ๆ น้องนะครับ เพราะว่าญาติพี่น้องหรือ
งานขึ้นบ้านใหม่เจ๊จาครับ
มานะครับ เพิ่นมาแต่ทางไกลนะครับ เพิ่นก็ผ่านมาหลายๆ จังหวัดนะครับ
โอ้ น่าอยู่น่ากินเพียบ
แล้วน้ำข้นแบบนี้
มาหลังบ้านก่อน จั่งค่อยไปทางหน้า
เอา
เขาใส่บาตรอยู่ในนี่เนี่ย ตั้งอยู่บันไดมื้อนี้ก็แม่นเบิด ตอนนี้เอาขึ้นมาหันเบิดแล้ว
ย่างไปย่างกับไปลงคอนั่งเต็มอยู่
ได้บาตรข้างล่างถูกไหม บาตรข้างล่าง
สอง สาม สี่
ครับ เอานะครับ ใส่บาตรซะก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ใส่บาตรแล้วเราก็สิขึ้นไปทำพิธีนะครับ ทำพิธีอยู่บนบ้านนะครับ ถ้ามัน
เฮียนหลังบางงาม
นะครับ เราก็อยู่ทางใต้ ทางประรำพิธีนี่ก็ได้นะครับ บ่ขึ้นไปหมดก็ได้นะครับ หรืออยากขึ้นไปก็มีนะครับ คันบ่ได้ขึ้นไปเพิ่นว่าบ่ได้มาขึ้นบ้านใหม่เด้เพิ่นว่า <laughs> นะครับ เอาเบิ่งเด้อเจล แม่เอ้ย มาใหม่ๆ นะครับ ล้างมือซะก่อน วัดอุณหภูมิไว้นะครับ
ปานัด ปานัดใส่ยัง สวัสดีครับ ตักบาตรครับ ตามุดสวัสดีครับ เอิ้นผมมาหยัง
เจอกัน
หือ
ของดีเนาะ พวกที่บ่ได้สงกรานต์แล้วบ่
โห ก็แล้วพุ้นแหล้ว
เนี่ย เบิ่งเป็นบ่พระ
บ่ บ่เบิ่ง
นี่ปึ๊บ
จับแล้วฮ้อน
ฮะ
จับพระแล้วฮ้อน
โอ้ตัว เขาก็เป็นจั่งซั่น
ผมก็เว้าไปซื่อนั่นละ
เออ เว้าตลก ถอย วางกันเนี่ย ร้อยตามมึงงงเลย
โล เอาครับ โดยเฉพาะเจ้าภาพ ขึ้นไปจุดธูปเทียน เพราะว่า
มันมืด
พระครูเจ้าคณะตำบลบุญแก้ว
นั่นน่ะมืดน้ำเต้น
มันมีภาระกับท่านเลยนี่นะครับ ผมว่ามันอาจจะมีการเรื่องพุทธมนต์ บ่ได้ประหู เรื่องถวายภัตตาหารเช้า
โอ้ เฮือนหลังนี้ล้านกว่าบาทเนาะ
ไป
นี่
มันได้เวลาหลวงพ่อ
แม่นนี่ล่ะ
เอา
มันอยู่บ่ล้านกว่าบาทแล้ว
บ้านครับ ไปจุดธูปเทียนครับ
โม มันก็หลายหลายล้านกว่าพุ้นล่ะเนาะ
เพราะว่า ทุกค่ำก็ค่ำไปครับ เวลาเพิ่นครับ
ขึ้นบ้านใหม่เจจา เฮือนหลังบักงามครับ
โล โล
เดี๋ยวพาไปเบิ่งในเฮือน นี่บรรยากาศในเฮือน
เอาไปครับ เอาครับ บัดนี้พร้อมนะครับเนาะ เอาครับ ประนมมือครับ กราบ
เอาเลยครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวะตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
คนหลาย
มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
บรรยากาศในงานครับ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
สะระ Saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu āma bhante.
Pāṇātipātā
สาธุเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
Samādiyāmi.
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ พามาเบิ่งบ้านหลังนั้น บ้านครัวแบงค์เสียละ ครับ สวัสดีครับผม